มาแล้วครับขบวนด่วนพิเศษ ที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษนะครับนั่งปรับอากาศนะครับเป็นดีเซลรางนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ หลังจากที่หลีกเข้าทาง2นะครับหลบให้กับขบวนรถเร็วที่ 172 ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ